และมูเลนหุ่นได้แค่ลนคุณเลียวดู วันนั้นลีอูแรงฟุ้งเข้าลามูดูอะ ทักไปลาดูมันสรุปมันบอกว่าลันมุนไม่ได้ดู ลีอูลานตูน ลีอูลานตูนเลือกสูงมาก แรงจริง คือรีมูและชุดแบบ มีฉันเป็นหลักฐาน แล้วคนดูก็ไม่ลดด้วยนะ เขาอาจจะศึกษาไปในตัว จริงเหรอ ใช่คือฉันน่ะทักไลปุยลาดูอีแรงฟุ้งว่า เข้ามาดูไลฟ์แต่ไม่มาเม้นเลยนะ รู้เลยขอบคุณค่ะพี่นักวิ่งหุ่นหมี เข้ามาดูเม้นแล้วไม่มา เข้ามาดูไลฟ์แล้วไม่ส่งอะไรให้เลยนะ อีแฟงบอก ไม่ได้แฟงไม่ได้เข้ามาดู ลานตูนนะดิ เพราะว่าลอนตูนแทรกลูกอะ ลานตูนเล่าคู่ลามูลาดู มาดูแล้วก็ออกไป แล้วพอออกไปปุ๊บ แอคอีแรงฟุ้งมาดู ดูไม่ออกเลย มั้ง อีแฟงก็บอกแรงฟุ้งลำทุมลานงุนทั้งลันมุนเลย ไม่มีเวลาดูฟ้า อยากรู้อยากรู้ฮะ ฝั่งนั้นฉันเคยมีปัญหากับนางจ้ะแล้ว ฉันก็ชอบล็อกบุ๊กนางไป ทรงหลืบสูบมากอีดอกคือแบบ ขอบคุณค่ะพี่ตุล ทรงหลืบสูงมากตอนฟ้าแบบเหล็กดุกเลยแบบตอนเหล็กดุกเหล็กดุกเลยนะ คือจะต้องลองส่งฟ้าลุกทุกอย่างเลยแล้วก็ต้องบอกแฟงว่ารันชุนลีมูแลนฟูนตอนฉันแบบมอลึงหนุ่งอะ ถ้ารันชุนลีมูแลนฟูนอะ คือให้แรงฟุ้งรักทุกไรปุยหลาหูลี่ผู้ลายชุยทุกคนอะว่าแบบ น้องพี่เรียนอยู่นะ น้องพี่เรียนอยู่นะน้อง น้องพี่ยังไม่อยากมีแฟน จริงๆ แล้วฉันก็ที่ฉันแบบฉันบอกเลยนะว่าที่ฉันย้ายลามูอยู่ลานบูนลายยูอ่ะเพราะฉันอะไม่อยากอยู่กับลันมุน เหมือนอีพูดละใช่ อีลี่นู่มันแอบแรงอีเจเนี่ย ทำไมเธอน่ารักจังครับขอบคุณค่ะพี่ เบาหน่อยจากคนข้างบ้าน เออแล้วฉันมา คือในเนี้ยพี่เกดมีแต่ชายแท้เขาคงแบบ เขาอาจจะฟังไม่ออกแต่อาจจะมีแบบแอคลงแอคหลุมอะไรเงี้ย มาดูนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ถือสา โอ้ยนางวีรกรรมเลอะยุมาก รอบช่วงเอาของลีอูแรงฟุ้งอะมาหลองส่งอะ แล้วลีอูแรงฟุ้งก็น่าสงสารอะแบบโดนเป็นเป้าหมายที่น้องๆลาดูอะ เจอกันเมาแฟตชัว ใช่ไหมล่ะก็ลงมาหาฉันสิ และมีแต่ผู้ไรอยู่จริง ภาษาข้างบ้าน กับสวัสดีครับน่ารักอีกแล้วขอบคุณค่ะ ลงเลยจ้าฉันอยู่บ้าน ฉันไม่ได้อยู่อ่ะ AI เจอภาษารู้เข้าไป ฉันไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ คือถ้าวันไหนฟุกลงมาแต่ อุ๊ยเดี๋ยวเดือนล่านู่ฉันก็ไปมหาลัยแล้วนะ ฉันยังขับ รถเรื่องคุ้งไล่มุยเลนปุนเลย นี่ฉันก็มันเวอร์ให้รอผู้ซื้อให้แต่ว่าฉันหลับขุบไล่มุยเลนปุน รถรอมูไลซุย เรื่องคุ้งอะไรไม่ใช่รอมูไลซุยนะ พิมพ์ต่อไม่ทัน อ๋อโมไซค์เนาะใช่ครับเมื่อกี้นี้พูดผิด ไม่ใช่ เฮ้ยแต่จะว่าไปนะคือแลนชุนอะนั่ง นั่งไหลแลบุบเรียนหนูอะแบบ นั่งแบบอย่างเงี้ยเลยอะ ฉันเล็บกรุบลังตุงแบบไล่ด้วย500 บาทแล้วนะ ฉันจะเก็บตังค์ไปทำจมูก เราอยู่คนละโลก <laughs> ไม่ใช่พี่ใจเย็นนะ คือฉันภูมิไรจุยมากลาหูลังตุงด้วย รัวตูเลงอุงอะ แต่แอบรีคู่เลียดกูด ตั้งใจฟังอยู่ พี่มันคือภาษาลู